สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวอาจารย์ณัชวันนี้ผมมีตัวอย่างลายมือนะครับที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับท่านใดที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดเพราะผมจะ วิเคราะห์ละเอียดไปทีละเส้นละเส้นนะครับทั้งสองฝ่ามือของเจ้าชะตาท่านนี้นะครับเจ้าชะตาท่านนี้มาให้ผมพยากรณ์นะครับในปีที่ผ่านมา แล้วมีคำถามเรื่องขายที่ดิน นะครับได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งผมพยากรณ์ไปว่าเมื่อปีที่ผ่านมาว่าจะขายที่ดินได้ซึ่งก็ขายได้จริงในราคาแปดล้านบาท ปีนี้เจ้าชะตากลับมาถามนะครับว่าที่ดินอีกแปลงในราคายี่สิบห้าล้านบาทนะครับ จะขายได้เมื่อไหร่นะครับแล้ว จะขายได้ราคาหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับแล้วก็มีเส้นเด่นๆบนมือมากมายนะครับทั้งสองมือเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ไปทีละเส้นนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องการขายที่ดินก่อนหัวข้อสำคัญเลยนะครับ ถ้าดูเนี่ยครับปัจจุบันเจ้าชะตาอายุหกสิบเอ็ด หกสิบสองนะครับย่างหกสิบสองเพิ่งผ่านอายุมานะครับ รูปที่ดินเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมเขียนให้ดู นะครับ อ่านี่ก็คือเส้น สำคัญ นะครับ มาตัดอยู่สองจุดนี้ นะครับ อ่า ลักษณะนี้จะแปลเป็นเรื่องการเงินนะครับ นี่ที่ดินผืนแรกนะครับแล้วก็ที่ดินผืนที่สองนะครับ ซึ่งหลักการวัดอายุเนี่ย จุดตัดเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู จุดตัดของเส้นเส้นแรก เดี๋ยวนะฮะ เส้นแรกเส้นด้านล่างเนี่ยครับ ตัดที่หกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองมันก็คือตัดที่จุดขึ้นของที่ดินจุดนี้นะครับซึ่งเจ้าชะตาก็ขายได้นะครับ แล้วก็จุดที่สองจุดที่เริ่มต้นก็คือ ช่วงอายุปัจจุบัน ถ้าผมอ่านจากลายมือเทียบกับดวงชะตาเกิดนะครับซึ่งสเกล ถ้าเราอ่านลายมืออย่างเดียว การพยากรณ์ช่วงอายุเนี่ยอาจมีความคลาดเคลื่อนแต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับดวงเกิดนะครับ ช่วงเวลาเงื่อนเวลาเนี่ยอาจจะค่อนข้างแม่นยำในหลักเดือนนะครับซึ่ง แค่นี้เจ้าชะตาผมพยากรณ์ไว้ว่าจะขายได้ ต้นปีนะครับประมาณต้นปีหน้าก็คือ ตามดวงคือมกราคมกุมภานะครับสองห้าหกเก้าซึ่งเกณฑ์การขายเนี่ย เจ้าชะตาคาดหวังไว้ก็คือยี่สิบห้าล้านบาทซึ่งถ้าดูเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่แต่ถ้า เงินก้อนใหญ่เนี่ยเราเห็นเป็นเงินก้อนใหญ่จากลายมือแต่เราไม่ เราบอกไม่ได้ว่าเ, เงินก้อนนี้จะ ตีเป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่นะครับซึ่ง เราไปอ่านจากดวงเกิดเนี่ยมันก็จะมีโค้ดคำในดวงเกิดว่า ได้เท่าไหร่ซึ่งอาจจะอยู่ราวๆยี่สิบ ล้านนะครับถึงยี่สิบห้าล้านซึ่งอาจจะไม่ถึงยี่สิบห้าล้านบาทนะครับ ถามว่าได้ไหมก็จะได้เงินแต่อาจจะได้ไม่ถึงนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูเส้นสำคัญสำคัญบนมือเด่นๆนะครับ ลายมือนี้เจ้าชะตาเนี่ยตรงกับ คนที่เคยได้รางวัลที่หนึ่งก็คือ Lucky M นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเขียนให้ดูเปลี่ยนสีดีกว่านะครับ มีทั้งสองมือเลยนะครับเส้น Lucky M ก็คือเส้นชีวิตนะครับ อ่าถ้าเรามองเนี่ย ก็จะต่อเป็นรูปตัว M นะครับ อย่างเงี้ย ถามว่าเจ้าชะตามีคำถามว่าจะได้เงิน ก้อนใหญ่ๆหรือโชคลาภแบบง่ายๆใหญ่ๆเมื่อไหร่นะครับซึ่ง ถ้าดูเนี่ย อาจจะไปตกช่วงบั้นปลายละนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับดวงเนี่ยโอกาสที่มันเกิดเนี่ยเงินก้อนใหญ่เนี่ยสามารถเกิดได้ตลอดทั้งช่วงของเงินก้อนใหญ่นะครับแต่ ถามว่าได้เมื่อไหร่เนี่ยเราต้องไปเทียบกับดวงชะตาเกิดซึ่งมัน เรื่องราวมันจะบอกลึกลงไปว่า คนที่อ่านเป็นนะครับมันก็จะบอกละเอียดลึกลงไปว่าจะเกิดเมื่อไหร่นะครับซึ่งในเคสนี้อยู่ในช่วงอายุประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ อ่ะเราไปดูเส้นอื่นเส้นเด่นๆก็คือเส้นผู้ใหญ่นะครับเส้นนี้อ่า นะครับชีวิตเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่ นะครับ คอยอุปถัมภ์นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ แล้วก็ ที่เด่นๆอีกอย่างหนึ่งผมเห็นเส้นอุบัติเหตุบนมือเกิดในช่วงอายุนี้ซึ่งก็ได้ให้ไปแก้ดวงชะตานะครับเห็นไหมฮะ เส้นตามหลักของท่านอาจารย์โหรชันศิลป์เนี่ย ถ้า สามเหลี่ยมลักษณะเนี้ย คือการบาดเจ็บแล้วต้องรักษานะครับ แต่ถ้า เป็นดอกจันเลยคือการตายปัจจุบันก็คือ หากเกิดอุบัติเหตุในดวงตกเนี่ยจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับแต่ลักษณะนี้จะต้องมีการรักษาซึ่งผมให้เจ้าชะตาท่านนี้ไปแก้ดวงชะตาแล้วนะครับว่าก็จะไม่เกิดเหตุที่รุนแรงอุบัติเหตุเกิดจากอะไรครับไปสัมพันธ์กับนี่ฮะเห็นไหมฮะ เส้นเดินทางการเดินทางเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุที่ไม่ได้สัมพันธ์กับเกิดบนมือซ้ายคือมือธรรมชาติคือเรื่องราวที่ถูกกำหนดมานะครับเจ้าชะตาไม่ได้ทำเองนะครับอาจจะ นั่งไปรถใครนะครับโดยสารรถไปโดยที่ไม่ได้เป็นคนขับหรืออยู่ดีๆรถคนอื่นนะครับ ก็เข้ามาชนหรืออุบัติเหตุอะไรเงี้ยลักษณะเงี้ย เรื่องอุบัติเหตุที่เกิดบนมือซ้ายเนี่ยครับก็จะ แปลลักษณะนี้นะครับ อ่ะมีอะไรอีก อ่ะเราไปดูมือขวาดีกว่า มือด้านขวาเห็นไหมมี Lucky M เหมือนกัน ถ้าผมเขียนให้ดูก็คือตัวนี้ อ่าผมตัดนะตัดเส้นอ่าเส้นหัวใจเส้นวาสนานะครับเส้นสมองแล้วก็เส้นชีวิตนะครับ อันนี้บอกว่าชีวิตก็จะมีโชคลาภเงินก้อนใหญ่ๆนะครับ เจ้าชะตาเนี่ยมีปัจจุบันเกษียณนะครับแล้วก็ เก็บกินจากอสังหาริมทรัพย์ก็คือมีธุรกิจมีบ้านให้เช่านะครับซึ่งคนมีความสามารถในด้านอสังหาริมทรัพย์หรือการได้เงิน มาแบบง่ายๆเนี่ย จากอสังหาเนี่ยเราดูได้จากเงินเนี่ย เราดูตรงนี้ นะครับบริเวณนี้เป็นกล่องๆนะครับ เขาก็เรียกว่ามีบ้านนะครับมีคอนโดนะครับ อาคารพาณิชย์หรืออะไรเนี่ยให้เช่า นะครับเพราะอะไรครับไปสัมพันธ์กับเส้นชีวิตนะครับอ่าเนี่ยเส้นชีวิตนะครับแล้วก็ขึ้นไป เนี่ย มันไปสัมพันธ์กับเส้นวาสนานะครับ อ่าแล้วก็ไปเจอกับ เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นแลนด์ลอร์ดนะครับก็คือการมีทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เก็บกินให้เช่าสุดท้ายเนี่ยอ่าเราดูตรงนี้ กอไก่เครื่องหมายกอไก่ เราใส่โค้ดคำแปลว่ามอบโอน อสังหาริมทรัพย์ตรงนี้จะมอบโอนให้ใคร ให้ใครนะครับมันก็วิ่งมาหาตรงนี้ นะครับบริเวณนี้เขาเรียกญาติผู้น้อยก็คือบุตรหลานบริวาร ที่คอยดูแลเจ้าชะตาในช่วงบั้นปลายนะครับก็จะมอบโอนให้แต่ อาจจะมีบางคนที่ทำให้ผิดหวังเพราะว่า นี่นะครับ ช่องนี้เขาเรียกช่องผิดหวังนะครับ บางเรื่องที่คาดหวังไว้อาจทำให้ต้องผิดหวัง นะครับจากการที่จะมอบโอนหรืออะไรสักอย่างนะครับ อ่ะเรามาดูอีกอันนึง เห็นภาพเกาะใหญ่ๆตรงนี้ไหมฮะ บริเวณนี้เดี๋ยวผมไฮไลท์ อันนี้คือการเจ็บป่วยที่แนบเส้นชีวิตนะครับ แปลได้ สองอย่างนะครับเกาะไปแนบเส้นวาสนาแล้วก็ไปชนเส้นชีวิตหมายถึงเรื่องการเงิน ในช่วงวัยรุ่นหรือหนุ่มๆเนี่ยมีปัญหานะครับหรือช่วงสี่สิบกว่าเนี่ยมีเรื่องการเจ็บป่วยนะครับต้องรักษา นะครับหรือการบาดเจ็บเจ็บป่วยในอวัยวะช่วงช่องท้องนะครับช่วงบริเวณช่องท้องการผ่าตัดรักษาก็ได้นะครับ เส้นปลดหนี้สินนะเดี๋ยวไปดูนะฮะ อันนี้คือการลงทุนนะครับ เวลาเส้นที่ตัดขึ้นจุดนี้คือจุดที่ปลดภาระหนี้สินซึ่งปัจจุบันช่วงอายุเลยมาแล้วนะครับก็หมดเรื่องการปลดหนี้สินเส้นวาสนาเป็นวาสนาเย็นใจก็คือ ชีวิตเนี่ยสุขสบายเย็นใจนะครับเป็นแลนด์ลอร์ดมีเงินจากอสังหาริมทรัพย์เข้ามาให้ได้ใช้จ่ายตลอดทั้งชีวิตนะครับ แล้วก็มรดกเส้นนี้ อ่ามรดกสัมพันธ์กับ บุตรหลานบริวารนะฮะ เส้นที่ตัดเนี่ยเส้นที่กากบาท เขาเรียกเส้นญาติผู้น้อยถ้าอยู่ข้างบนญาติผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่แต่อยู่ข้างล่างก็คือเป็นลูกหลานบริวารนะครับ ไปสัมพันธ์กับเรื่องการเงินแล้วก็การมอบโอนนะครับเจ้าชะตามีแผนที่จะ ให้มรดกหรือมอบโอนทรัพย์สินเนี่ยให้แก่บุตรหลานบริวารที่คอยดูแลนะครับอันนี้ก็ต้อง อมีทั้งที่ดีแล้วก็มีทั้งที่ผิดหวังนะครับ สองมือนะครับ วันนี้ผมวิเคราะห์มานะครับ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนกลับไปดูนะครับ เส้นที่ผมบรรยายนะครับ เส้นใดตรงกับเราแล้วเรา หลักการดูลายมือเนี่ยเราอ่านจากเนินเส้นเครื่องหมายแล้วก็การวัดอายุนะครับ ท่านที่สนใจเนี่ย สามารถหาตำราของท่านอาจารย์หงชันศิลป์นะครับ ผมก็ศึกษาจากตำราเนี่ยครับ การอ่านเนี่ยเราสามารถอ่านศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับ เราฝึกไปเรื่อยๆไปดูคลิปเก่าๆผมผมสอนพื้นฐานนะครับ ก็คือเรื่องเนินเส้นเครื่องหมายนะครับ การวัดอายุถ้าอ่านแล้วดูคลิปผมแล้วเข้าใจนะครับ ก็สามารถอ่านตำรานี้ได้นะครับ แล้วทุกท่านจะสามารถศึกษาลายมือได้ด้วยตนเองนะครับโหรชันศิลป์ท่านแต่งไว้ค่อนข้างดีนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็สามารถกดติดตามผมนะครับ ช่องทาง YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับ หรือติดต่อผมนะครับ อยากพยากรณ์ลายมือก็สามารถติดต่อสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือแอดไลน์นะครับ Palmistry นะครับ พิมพ์นะครับ มีตัวแอด ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ